สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ การทำนายดวงชะตาหรือการดูดวงนะคะ จะทำให้เรา ได้รับทราบหรือ ได้รับรู้เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นใน อนาคต กับตัวเราได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้นำมา วางแผนคิดพิจารณาว่าจะหา วิธีการแนวทางที่จะแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ยังไงนะคะ เราจะได้ไม่เกิดความตื่นตระหนกหรือวิตกกังวลเมื่อมีเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะสามารถแก้ปัญหา ให้ลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าเราได้ มีโอกาสที่จะคิดวางแผน ในการแก้ปัญหาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวราศี เมถุนลัคนาเมถุน ประจำ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน 65 นะคะ สำหรับท่านที่ไม่ทราบว่าท่านมีลัคนาราศีใดนะคะ ก็ใช้วันที่เกิดหรือเดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีเมถุนก็จะคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ โดยในคลิปนี้นะคะก็จะ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในด้านต่างๆนะคะ ทั้งที่เกี่ยวกับ ทางด้านการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านจะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าหรือเบื่อหน่าย รู้สึกทำอะไรและไม่ค่อยได้ดังใจนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องปล่อยวางนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ อะไรที่ยังทำแล้วยังไม่ได้ ตามเป้าหมาย หรือยังไม่ได้ดังที่ท่านคาดหวังไว้ ในสิ่งนั้นๆ ก็ขอให้ท่านที่กำลังเครียดอยู่หรือทำอะไร ที่ดำเนินการอยู่ก็ ให้ผ่อนคลายแล้วก็ ปล่อยวางแล้วก็ลดการ กระทำนั้นไปก่อนนะคะ แล้วก็หันมาทบทวนตัวเองแล้วก็ทบทวนงานที่ทำอยู่ว่าเพราะอะไรมีปัญหาอะไรเหรอที่ เรายังทำได้ไม่ดีนะคะ ก็ให้มาคิดวิเคราะห์ดูนะคะ อันไหนที่ติดติดขัดขัดอยู่หรือมีปัญหาอยู่นะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ก็ให้ท่านลองทบทวนดูว่าเพราะเหตุใดติดขัดตรงไหนนะคะหรือล่าช้าตรงไหน ปัญหาหรือต้นตอของปัญหาคืออะไรนะคะแต่ท่านก็ไม่ต้องกังวลมากนะคะเพราะว่า พอมา ถึงในช่วงครึ่งเดือนหลังของกันยายนนี้นะคะทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะจะผ่อนคลายขึ้น ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ในช่วงหลังนี้ท่านจะรู้สึกดีขึ้นสดชื่นขึ้นสบายใจขึ้นนะคะ แล้วก็ จะ มี การทบทวนตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ งานในช่วงนี้ก็จะดีขึ้นนะคะได้รับการแก้ไขมากขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ท่าน แม้ท่านจะมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขหรือมีอุปสรรคใดๆเข้ามาเนี่ย ท่านก็จะยังมีคนมาช่วยเกื้อหนุนท่านนะคะจะมีเพื่อนมีญาติมีพี่น้องหรือคนใกล้ตัวมา support ช่วยเหลือ แนะนำเป็นที่ปรึกษาหรือชี้แนวทางในการแก้ปัญหาให้กับท่านอยู่นะคะ แล้วในช่วงหลังนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าก็จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีนะคะจะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จ ในงานได้อย่างมากนะคะ ในช่วงนี้นะคะท่านต้องระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารหรือต้องไปเจรจา หรือทำสัญญาใดๆนะคะท่านต้องมีความละเอียดรอบคอบรัดกุมแล้วก็มีความชัดเจนให้มากๆเลยนะคะและในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยท่านจะมีเสน่ห์นะคะ เวลาท่านไปติดต่อเจรจาพูดคุยกับใครในช่วงนี้นะคะท่านจะได้รับความสนใจได้รับความเมตตา ผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูหรือใครที่ท่านไปติดต่อด้วย จะรู้สึกเอ็นดูเมตตา อยากสนใจงานของท่านแล้วก็อยากช่วยเหลือท่านนะคะ แล้วงานใน ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง แล้วก็งานของท่านก็จะได้รับความชื่นชมได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไปไหนหรือไปติดต่ออะไรก็จะมีคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แม้ว่างาน ที่ทำอาจจะยังไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์หรือความคาดหวังของท่านที่ท่านได้ คาดหวังหรือมีความต้องการหรือมีความปรารถนา อยากให้เป็นไปในแบบไหนนะคะแต่ว่าถึงแม้มันยังจะอาจจะยังไม่ได้สมปรารถนาแต่ ยังไงก็ตามนะ ในช่วงนี้ท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภของจากผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านอยู่ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะให้ท่านระวังในเรื่องของ บุตรหลานบริวารจะสร้างปัญหาหรือนำปัญหามาให้แก่ท่านนะคะซึ่งตัวท่านเองเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยแก้ไข ปัญหาอาจจะทำให้เกิดอาการท่านเกิดอาการหงุดหงิดรำคาญใจในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านจะ อาจจะ มีงาน หรือว่าได้เจอคนเพื่อนใหม่ๆนะคะหรือสังคมใหม่ๆแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะแล้วก็ และท่าน และเพื่อนๆของท่านเนี่ยจะให้โชคให้ลาภนะคะในช่วงนี้แล้วก็จะช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดี สำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนนะคะในช่วงนี้ก็ขอเตือนว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะนะคะช่วงนี้โชคลาภที่ท่านได้อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้เยอะอะไรการลงทุนก็ แนวโน้มจะเป็นการลงทุนที่ ลงทุนแล้วอาจจะยังไม่ได้ผลกำไรหรือผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่ของท่านอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะท่าน จะมีเสน่ห์มากนะคะจะมีคนอยากเข้ามาติดต่อสื่อสารกับท่านนะคะแล้วก็ อยากร่วมทำงานหรือร่วมลงทุนกับท่านนะคะทำให้ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ท่านจะมีความมั่นคงในการทำงาน แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาชอบพอท่านนะคะแต่ว่าก็ให้ท่านระมัดระวังนะคะเรื่องการใช้อารมณ์ อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูในด้านของการเงินนะคะในด้านของการเงินเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภ โดยโชคลาภที่ท่านจะได้เนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะมาจากเพื่อน ใหม่ๆหรือมิตรใหม่ๆที่เข้ามาได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็ ใน ช่วงหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทอง จากการทำงานนะคะ ที่เป็นเหมือนการทำงานที่ ท่านไม่ได้เปิดเผยนะคะหรือในการทำงานในแบบที่ท่านใช้เทคนิคหรือมีลูกเล่นหรืออะไรที่ท่านซิกแซกทำมานะคะหรือเป็นงานพิเศษที่ท่านคิด หามาได้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะยังให้โชคให้ลาภกับท่านนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนนี้ อาจจะมีคนเข้ามาชอบท่านนะคะโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่ได้คาดคิดไว้นะคะ คนโสด จะได้พบเจอคู่ในลักษณะที่ จะมีญาติหรือมีพี่น้องหรือมีคนแนะนำให้รู้จัก โดยอาจจะเป็นเพื่อนใหม่หรือมิตรใหม่ที่เข้ามา อาจจะเริ่มต้นจากการรู้จักกันหรือสานสัมพันธ์กันแบบเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ และคนที่เข้ามาในช่วงนี้ จะมีลักษณะของคนที่มีอายุห่างกับท่านมากนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ในช่วง ครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนนี้นะคะ ตัวของท่านเองเนี่ยจะมีเสน่ห์มาก บวกกับว่าการที่ท่านกับคู่ของท่านในช่วงหลังนี้ จะมีภารกิจการงานเข้ามามาก จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย แล้วก็จะมีความเครียดและมีเวลาให้กันน้อยนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าคู่ของท่านเนี่ยพูดจาไม่เข้าหูนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับคู่ของท่าน ประกอบกับว่า ช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์และอาจจะไปเจอ คนที่ถูกตาต้องใจเข้ามานะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิด เรื่องในทำนองที่ไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องใจเย็นๆต้องอดทนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหา ในเรื่องชู้สาวหรือเรื่องที่ไม่ค่อยดีเข้ามาและปัญหาที่ตามมา มันจะค่อนข้างยืดเยื้อนะคะ ในช่วงนี้อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ให้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเก็บมา เป็นอารมณ์ให้มากนะคะ อย่าใจร้อน เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เวลาผ่านไปสักระยะนะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของสุขภาพนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของกันยายนนี้ที่น่าต้องระมัดระวังมากก็จะน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เรื่องของที่เกี่ยวกับความเครียด การนอนไม่หลับหรือการวิตกกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็อย่าทำอะไรที่ เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายได้นะคะ ให้อย่าประมาทอย่าเลินเล่อนะคะ ช่วงนี้ต้องมีความระมัดระวังให้มากนะคะ อย่าใจร้อน เพื่อลดปัญหาการ เกิดที่จะลดปัญหาที่จะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ เกิดมีผลกระทบต่อสุขภาพของท่านนะคะ ค่ะก็เป็นขอเป็นกำลังใจให้ท่านชาว ราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขมากๆ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนาประสบความสำเร็จ ทุกๆด้านตลอดไปนะคะ ค่ะก็ขอฝาก ทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ รับชมคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ